สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้คนมักเลาะกับเขาป่าหาเฮ็ดคือเก่าจ้ะมื้อนี้มาบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอพุทธลิกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะมื้อนี้คนมักเลาะกับพาทุกคนมาเลาะเนาะจ้ะว่าไปลุ้นนำกันว่าคนมักเลาะสิได้เฮ็ดบ่จ้ะไปกันเลยจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคน เฮ็ดจ้า นี่ นี่ พาดเบิ่งนี่พี่น้อง คือคักเถอะพี่น้อง อืม อืม นี่ข้างพี่ก็มีอีกจ้ะพี่น้อง อืม ปิดขามันก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเปื้อนหมู่เพิ่นเนาะ อืม อืมตอนซ่อนค่ะพี่น้อง อืม ดอกเพิ่นงามคักเนาะ ข้างพี่ก็มีอีกเนาะอืม อืม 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 เพิ่นงามคักจ้ะพี่น้อง นี่ พี่พี่ก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง อืม สายตาเนาะจ้ะ อืม เพิ่นก็สิบานแน่เนาะจ้ะมาบ่เห็นตอนเพิ่นจูมจ้ะแต่ว่าก็โอเคยังใส่ได้เนาะ ก็ยังเอาได้อยู่จ้ะ อุ้ยพี่น้อง หมู่เดียวจ้ะเต็มกะตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมานคักจ้ะ อืม หมานคัก อืม มีอีกเด้อจ้ะพี่น้องยังหลายอยู่ อืม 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 แต่ว่าดอกเพิ่นยังแข็งอยู่อยู่เนาะจ้ะอันมันบานอยู่แต่ว่ามันก็ พอใส่ได้อยู่ คนบ่เห็นเพิ่นเนาะ อืมทุกคนหมานแล้วเด้อจ้ะบานหมู่เดียวก็สิเต็มกระตาแล้วเนาะ พี่ทางพี่ก็มีเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้จังได๋เพิ่นคือแตกเนาะ อืม อืม เอาคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม โอ้ย เพิ่นฆ่าใหม่บัดนี้ อืมจ้ะ โอ้ อืมมื้อนี้ก็มากับน้องคือเก่าจ้ะ อืม อืม อืมสวยงามมาก โอ้ย ตอนซ่อนคักจ้ะพี่น้อง นี่นี่ อืม นี่ นี่ดอกเพิ่นเพิ่นบานแล้วเนาะ นี่ของน้องก็สิเต็มกระตาแล้วคือกันเนาะจ้ะมานำกันสองคนเก็บ เก็บนำกันสองคนเนาะจ้ะ อ้าย มีอีกบ่มีอีกบ่นี่ดอกนี้สวยจังเลย นี่ โอ้ยทุกคนบ้าดอกนี่แม่มึงเนี่ย กระพูดกระหายไหม ดอกใหญ่คัก อืม ไอ้ซ่อนคักเนาะ ที่ของน้อง ของน้องสิไป นี่ของ คนมักเลาะก็สิเต็มกระตาแล้ว หาอีกจ้ะพี่น้องฮะ นี่ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี่คนมักเลาะขอลาไปก่อน บ๊ายบาย